มึงเห็นข่าวนี้ยังวะ ขอทานไฮโซ หาได้วันละแสน โคตรเวอร์ ขอทานคอนเทนต์หรือเปล่า ไม่รู้ดิ เบลอหน้าด้วย พวกเราไปทำอาชีพนี้ดีไหมวะ ถ้ามึงจนเนี่ยมึงก็ไปทำดิ กูไม่ได้ขัดสนเรื่องเนี้ย เออ พูดดีๆก็ได้ปะ ไม่ต้องสาธยายเยอะ ไม่ไปก็คือไม่ไป เออ กูไม่ไปจบนะ อ้าวมะนาวยังไม่กลับบ้านเหรอ
เออ
เดี๋ยวก็กลับแล้ว รอคนขับรถมารับอ่ะ
บ๊ายบาย
โอเคบ๊ายบายไปแล้วนะ อ้าวมะนาว มาทำอะไรที่นี่อ่ะ ไม่ใช่เรื่องของเธออ่ะ อย่าบอกนะว่าจะมาแย่งอาชีพฉันอ่ะ แกก็ทำเหรอ พูดแบบเนี้ยแปลว่ายังไม่ได้ดูข่าวใช่ไหม อย่าบอกนะว่า ก็ใช่ไงเซอร์ไพรส์ตรงไหนอ่ะ แกไปเป็นขอทานเซอร์ไพรส์กว่าอีก ไปบอกเพื่อนดีกว่า เรื่องของมึงดิใครแคร์วะ ขอบคุณค่ะเจริญเจริญนะ